หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือพรรคส้มหาเสียงยังไง ไปดูกันเลยเท้าความเล็กน้อยนะครับว่าหัวข้อนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง วันที่ถ่ายก็คือวันที่ สิบสาม เมษาแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือเอ่อเหล่าบรรดาไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องไปเล่นสงกรานต์กันนะฮะอย่างในรูปที่ผมเอามาเนี่ยก็คือแบบพิธาเท้งชัยธวัฒน์เนี่ยก็ไปเล่นสงกรานต์กันที่ลำพูนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะมีการสัมภาษณ์บ้างแล้วก็หัวข้อของการสัมภาษณ์ส่วนส่วนใหญ่ก็จะมีสองอย่างก็คือเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มาขึ้นกำแพงภาษีนะครับซึ่งคุณพิธาเนี่ยก็แนะนำรัฐบาลไปแล้วแหละว่าต้องทำยังไงซึ่งทีแรกอ่ะผมจะทำเรื่องนี้แหละผมก็จะมาเล่าว่าพิธาเนี่ยแนะนำรัฐบาลให้ไปเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ยังไงแต่ว่าส่วนตัวนะคือแบบผมไม่ค่อยชอบเรื่องโดนัลด์ทรัมป์อ่ะเพราะว่าช่องเรามันเป็นช่องการเมืองไงก็เลยไม่ค่อยสันทัดเรื่องเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับทีนี้ด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์ผมก็เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำผมก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ของพรรคประชาชนในโหมดที่เป็นแบบโหมดสมาชิกเท่านั้นน่ะมันจะมีคอร์สเรียนออนไลน์ผมก็ตั้งใจว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยผมก็จะใช้เวลาในการเรียนออนไลน์ของพรรคประชาชนให้เสร็จนะครับซึ่งการไปเรียนคอร์สที่เขามีเนี่ยมันก็เป็นการแบบเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ทีนี้คอร์สที่ผมไปเล่าเรียนมาเนี่ยก็คือเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นของประชาชนรุ่นสี่ข้างในเนี่ยมันก็จะมีหลายๆหัวข้อเลยหัวข้อที่ผมสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งเพราะว่าเดือนถัดไปเนี่ยเดือนพฤษภาคมมันก็จะมีการเลือกตั้งเทศบาลแล้วใช่ไหมแน่นอนว่าผมก็อยากรู้ไงว่าเออเฮ้ยเขามีการแบบสอนการหาเสียงยังไงบ้างนะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจแต่ผมจะไม่เล่าแบบทั้งหมดทั้งมวลนะเพราะว่าเดี๋ยวพรรคเขามาด่าผมดังนั้นผมก็จะเล่าคร่าวๆก็จะเล่าแบบเป็นแค่ตัวอย่างหนังกันแล้วกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยถามว่าพรรคส้มหาเสียงอย่างไรอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณพิธาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์บ้างแล้วว่าจริงๆการหาเสียงเนี่ยไม่ได้จะมาหาเสียงกันแบบมั่วๆมันจะมีการเก็บข้อมูลกันก่อนว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีแนวคิดอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆคนที่เคยไปหาเสียงมาแล้วเนี่ยเขาก็จะโน้ตไว้ว่าโอเคบ้านหลังนี้ส้มแท้อ่าก็จะให้เป็นแบบสีเขียวบ้านหลังนี้ไม่เอาส้มเลยแบบเข้าไปนี่คือโดนไล่เลยเขาก็จะ mark ไว้ว่าโอเคหลังนี้สีแดงแต่ถ้าแบบไม่ค่อยไปเลือกตั้งหรือไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาจะ mark ไว้เป็นสีเหลืองซึ่งบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันก็จะมีวิธีการเข้าหาที่ไม่เหมือนกันอ่าอย่างแบบว่าสีเขียวอะไรเงี้ยโอเคก็แวะเวียนไปทักทายเขาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะต้องแบบใช้ความพยายามนิดนึงนะเพื่อให้เขาแบบว่าสนใจเรื่องการเมืองมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ความลับอะไรนะคุณพิธาก็เคยออกมาพูดแล้วนะว่าโอเคมันมีการแบบว่า mark ไว้ว่าเออบ้านนี้เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยข้อสองครับสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยก็คือการเตรียมทีมตอนที่ผู้สมัครจะลงไปหาเสียงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีเขาจะลงไปแล้วก็แบบหยิบหยิบจับจับใคร ลงมานะ คือมันมีการพูดคุย มันมีการเตรียมการก่อนว่าเราต้องการไปแบบกลุ่มเล็กหรือไปแบบกลุ่มใหญ่อ่ะอย่างถ้าไปแบบกลุ่มใหญ่อะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบหน้าที่เยอะแยะมากมายที่จะต้องมาจัดวางกันว่าใครทำอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างคนแจกโบชัวอย่างเงี้ย อ่ะก็จะเป็นด่านหน้า ก็คือแบบจะเข้าไปแบบแนะนำตัวผู้สมัครให้กับชาวบ้านเห็นแล้วก็ไปแจกโบชัวอ่ะอย่างคนถือป้ายอย่างเงี้ยไม่ได้จะมาถือป้ายกันแบบเฉยๆนะครับเขาก็ต้องมีการแบบมานั่งคิดอะว่าเออจะถือป้ายไปกี่คนดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันถ้ามันถือป้ายเยอะเนี่ยมันก็เกะกะชาวบ้านเขาบางทีแบบไปหาเสียงในตลาดอะไรเงี้ยมันก็แบบชนนู่นชนนี่แต่ไปหมด สองสาม คนพอแล้ว แล้วคนถือป้ายเนี่ยไม่ได้ถือป้ายเฉยๆนะครับบางทีอาจจะต้องแบบมีการนำทางมีการส่งซิกกับผู้สมัครว่าเออเฮ้ยเราควรจะเดินไปได้แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวผู้สมัครเองเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการใส่เสื้อเนี่ยมันต้องใส่เสื้อให้มันไม่เหมือนกับทีมงานเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เด่นเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันหมดเนี่ยบางทีชาวบ้านก็ไม่รู้ไงว่าเออตกลงคนไหนสมัครคนไหนมาช่วยงานสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการที่เราแบบเห็นคนมาลงหาเสียงแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆเขาจะมานะมันมีการเตรียมการมันมีการคุยกันแบบค่อนข้างละเอียดข้อสามครับเรื่องของการไหว้วานให้ส่วนกลางเนี่ยเข้ามาช่วยหาเสียงสังเกตไหมว่าตอนเลือกตั้งอบจเนี่ยบางครั้งก็จะมีแบบว่าสสจากกทมหรือสสจากเขตอื่นเนี่ยมาช่วยปราศัยหรือมาช่วยหาเสียงด้วยยกตัวอย่างเช่นคุณไอซ์รัชนกผมเห็นคุณไอซ์นี่ไปช่วยหาเสียงแบบหลายจังหวัดมากการที่จะเอาใครมาช่วยหาเสียงเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าสักแต่จะหยิบมาหาเสียงนะมันต้องดูก่อนว่าคนที่จะมาช่วยเนี่ยมันเหมาะกับคนที่เราจะไปหาเสียงหรือไม่ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าถ้าผมไปสมัครอบจแล้ววันนี้ผมอยากจะไปหาเสียงให้กับ Gen Z อ่า Gen วัยรุ่นหน่อยคุณจะหยิบใครไปอ่าถ้าเป็นผมผมก็จะหยิบแบบไอซ์รัชนกไปเพราะว่าคุณไอซ์เนี่ยมีความเป็นวัยรุ่นสูงนะครับมีความแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับวัยรุ่นน่าจะชอบแต่ถ้าเกิดว่าผมต้องไปหาเสียงในโซนที่แบบมีคนอีสานเยอะอ่าเป็นแก๊งแบบแก๊งคนอีสานเลยเนี่ยผมก็อาจจะเอาแบบครูใหญ่อรรถพลไปเพราะว่าครูใหญ่เขาเป็นแบบเซเลบสายอีสานไงการจะจัดวางให้ใครไปหาเสียงที่ไหนเนี่ยคือมันก็ไม่ได้มั่วนะครับทุกอย่างก็คือแบบมีการคุยกันมีการคิดกันไว้หมดเลยข้อสี่นะครับเรื่องของการใช้ป้ายหาเสียงอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วนะไม่ใช่ความลับอะไรที่พรรคส้มเนี่ยมันก็จะมีป้ายน้อยกว่าคนอื่นนะครับอันนี้ก็รู้กันทั้งประเทศแน่นอนว่าเมื่อเรามีเงินน้อยเรามีป้ายน้อยมันก็ต้องใช้ป้ายให้มันคุ้มค่าที่สุดการจัดวางป้ายเนี่ยมันก็ต้องมีแบบระยะห่างที่มันเหมาะสมหน่อยในเมื่อป้ายเรามีไม่เยอะแต่อย่างน้อยให้มันแบบว่าเออมีกันทุกหมู่บ้านได้ไหมในซอยอะไรเงี้ยเอออย่างน้อยหนึ่งป้ายก็พออย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะเลือกพรรคส้มต้องเลือกเบอร์อะไรเขาก็จะมาดูที่ป้ายนี่แหละว่าเออโอเค พรรคส้มเบอร์นี้นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเขาก็อยากจะให้มีป้ายเยอะๆแหละ แต่ตังค์มันไม่พอไง เพราะว่าอย่างที่บอกอะพรรคส้มมันเป็นพวกพรรคเงินน้อยนะครับ ดังนั้นการใช้ป้ายอย่างคุ้มค่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นนิดนึง ข้อห้าครับ เรื่องของการลงพื้นที่ อันนี้ก็มีแผนเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเป็นตอนเช้านักการเมืองก็จะไปหาเสียงตามตลาดเช้า เพราะว่าคนก็จะไปแบบหาข้าวกิน หรือว่าแบบพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มมาขายของกันอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละที่เนี่ยการหาเสียงก็จะต่างกัน อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยคุณจะไปแบบชวนเขาคุยอะไรมากมายเนี่ยไม่ได้ เพราะอะไร เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาแห่งการเร่งรีบ คนที่แบบอยากจะทำงานก็จะรีบซื้อข้าวรีบไปทำงาน คนที่อยากจะขายของก็คงจะไม่มีเวลามาคุยอะไรมากมายนะครับ มันก็ต้องแบบเร็วต้องไว อาจจะแค่แบบไปทักทายสวัสดีก็พอแล้ว ไปให้เขาเห็นหน้าอะไรเงี้ย มันก็ต้องใจเขาใจเราอ่ะดูด้วยว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นเราไปอยู่ตรงนั้นเราอยากจะให้นักการเมืองมาหาเสียงแบบไหน อย่างถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวันอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปหาช่วงกลางแจ้งนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันร้อนขนาดหมาแมวเนี่ยยังหลบแดดเลย ดังนั้นช่วงกลางวันเนี่ยไม่ควรไปหาเสียงในที่โล่งแจ้งเนาะ อย่างถ้ามาหาเสียงตอนเย็นนะครับ ก็อาจจะใช้เสียงดังไม่ได้ เพราะมันเย็นแล้วไง คนแบบกลับบ้านมาก็อยากจะพักผ่อนกันเงียบๆ บางทีหาเสียงโวกเวกโวยวายเนี่ยก็อาจจะรำคาญได้ นี่ก็เป็นเรื่องของการแบบวางแผนลงพื้นที่เนาะ ถัดมาเมื่อกี้จำได้ไหมว่าตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยมันไม่ควรไปหาเสียงกลางแจ้งครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วการหาเสียงในห้างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้หรอก แต่ว่าเราสามารถไปโชว์ตัวได้ไง เออ แล้วก็อาจจะแบบเออไปแบบเออไปเลือกตั้งกันนะอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบเออไปแบบกินข้าวในห้างสักหน่อยนะ เพราะว่ากลางวันมันร้อนไง อย่างอย่างเช่นในรูปเนี่ยก็คือแบบก้าวไกลห้างแตก อ่า ประมาณนี้เนาะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องออกตัวเลยว่ามันมีเรื่องราวอีกเยอะมากๆเลยนะฮะที่ผมไม่สามารถเล่าได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การพูดคุยกับคนที่ได้รับเงินมาแล้ว เออ มันก็มีการพูดคุยอยู่นะ พูดยังไงไม่บอกไปดูเอง การพูดคุยกับตัวแทนหมู่บ้านมันควรจะคุยยังไง แล้วก็อันนี้คือแบบ secret มากๆเลยก็คือเรื่องที่เพื่อไทยเนี่ยไปคุยกับบ้านใหญ่ ใครอยากรู้เนี่ยก็ลองสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ เป็นคอร์สที่เหมาะมากสำหรับคนที่สนใจที่จะเป็นนักการเมืองเนาะ หรือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลย อ่ะ ส่งท้ายสักนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยฟังให้สัมภาษณ์เยอะนะครับ ก็คุณพิธาก็เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเออเฮ้ยเรื่องของการหาเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันมีการวางแผนมีการเตรียมตัวมีการพูดคุยอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งซึ่งเราอ่ะก็เห็นแค่หน้าฉากเราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอเราไปเห็นหลังฉากหลังบ้านเนี่ยโอ้โหทุกอย่างนี่คือแบบว่าผ่านการคิดมาหมดแล้วนะครับ ไม่ได้จะมาหาเสียงกันส่งๆหรือหาเสียงกันมั่วๆเลยนะครับ ซึ่งพอเรามาเห็นจริงแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอึ้งนะ ซึ่งซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมไปแบบว่านั่งเรียนออนไลน์มาเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าไปดูได้ ซึ่งหลายๆอย่างที่แบบผมได้ยินมานี่ก็แบบอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับ มีอะไรที่แบบว่าเป็นเบื้องหลัง secret เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็รู้สึกดีที่ได้เข้าไปดูเนาะ ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้เนาะ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่ใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ห หกสาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาเลยครับ ห้าบาท สิบบาท เราก็ยินดี เจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe แล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิม บ๊ายบาย